เปิดร้านเช่าไม้แบบพลาสติกยากไหม
เปิดร้านให้เช่ายากไหมครับ ไม่ยากเลยครับ แค่ลูกค้าเนี่ยมีทำเลที่ดี แล้วก็ถามคนรู้จักหรือว่าช่างที่เรารู้จักเนี่ยว่าเขานิยมใช้แบบอะไรบ้าง แล้วเราก็จำขนาดตรงนั้นเนี่ยมาสต็อกสินค้าสำหรับปล่อยให้เช่า เราก็จะมีลูกค้ากลุ่มแรกครับ
งบลงทุนที่เหมาะสม ควรลงทุนเท่าไหร่
งบที่ลูกค้าจะต้องเตรียมนะครับสำหรับเกิดการเปิดร้านให้เช่าเนี่ยโดยประมาณเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยประมาณ สองแสน บาทถึง ห้าแสน บาทครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่ลูกค้าจะปล่อยเช่าด้วย แล้วก็จำนวนที่ลูกค้าต้องการให้เช่าการจำนวนให้หมุนเวียนได้ประมาณ สาม หลัง สี่ หลังอย่างเงี้ยทางทีมงานเราก็จะจัดงบให้ลูกค้า แต่เบื้องต้นเนี่ยเริ่มต้นโดยประมาณเพียง สองแสน บาทเท่านั้นครับ
ระยะเวลาในการคืนทุน
สำหรับการคืนทุนนะครับคืนทุนช้าไวขึ้นอยู่กับการจัดโปรโมชั่นหน้าร้านของลูกค้าด้วย ไม่ว่าจะเป็นฟรีมัดจำนะครับแล้วก็มีเช่า สาม วันแถมวันหนึ่งอย่างเงี้ยครับก็จะช่วยให้การคืนทุนของลูกค้าเนี่ยไวขึ้น ลูกค้าจะต้องจัดโปรโมชั่นหน้าร้าน มี rate ราคาเช่าพิเศษ ที่สำคัญคือจะทำให้การคืนทุนเนี่ยไวยิ่งขึ้นครับ
แล้วเปิดร้านเช่าตอนนี้ พิเศษยังไง
หากท่านไหนสนใจนะครับอยากเปิดร้านให้เช่ากำลังลังเลอยู่เนี่ยอย่ารอช้าครับงานดีคืนทุนไวกำไรเหลือผมแนะนำเลยการบริการหลังการขายของเราเนี่ยก็จะมี service ให้ลูกค้าสำหรับลูกค้าเปิดร้านให้เช่า ไม่ว่าจะเป็นการคำนวณแบบนะครับแล้วก็เป็น Marketing Pack จัดทำโฆษณาให้ลูกค้าสำหรับช่วงปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงที่ดีมากๆ Son of Wood นะครับจัดโปรโมชั่นลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนลดเริ่มต้นเนี่ยสตาร์ทที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหากลูกค้าท่านไหนสนใจหรือว่ามีรายการแล้ว หรือว่าต้องการปรึกษาเกี่ยวกับร้านเช่าไม้แบบเนี่ยสามารถติดต่อพวกเราได้เลยครับหรือว่า ติดต่อผมได้ครับเซลล์ใหม่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง ห้า แล้วพบกันคลิปถัดไปครับธุรกิจดีๆรอคุณอยู่ครับขอบคุณครับ